บรรยากาศภายในวัดสีเมืองครับผม นี่จะเป็นเสาหลักเมืองครับผม หยอดตู้ใจทำบุญ
เลือก
ตู้ นี่แหละซองพลาสติกไม่ใช่
ตั้งไงหมดเลยตั้งเลย
มาถือเลย เออ เอาไปหนึ่ง
เนี่ย2,000 2,000มา
อืม โอเค นี่หมื่นหนึ่ง
เนี่ย2,000 อ่ะ นี่นะ
บรรยากาศภายในวัดครับผม
ยาซีเมือง
ครับผม
เอาไปของผู้อื่นสิเฮ็ดหยังกะยาทำหยังกะยาอันนี้เป็นของวัด
ครับ
เบิ่งได้ส้มได้ลูกโตแซ่ เดี๋ยวมันยังดี แต่เจ้าใส่กระเป๋าไปใส่กะยามาใส่กะยา เจ้าสิอยู่ดีลูกอยู่ดีในครอบครัวเฮือนซ่าน หาเงินกะหมาน อันนี้ฝ่ายแถมให้ อันนี้เป็นของวัด
ครับ
เจ้าแม่
อ๋อเจ้าแม่
คนที่สละชีวิต
ครับ
เพิ่นท้อง3 เดือนได้นี่ ลูกยังบ่ฮู้จัก หาเอาเพิ่นเมื่อนำ มีเรื่องหยังปรึกษาเพิ่นเฮ็ดหยังทำหยัง สิเฮ็ดธุรกิจบ่หรือเฮ็ดการ จำหน่ายบ่แบบว่าขายดินขายดอนบ่อิหยังก็เว้ากับเพิ่น
ครับ อันนี้เป็นอะไรเจ้าแม่สีเมืองใช่ไหม
แม่น เจ้าแม่หลักเมืองแม่สีเมืองคนเดียวกัน
เจ้าแม่สิอ๋อครับผม
อืม
อ๋อที่ไป
คนเดียวกันที่สละชีวิต
ที่ไปสักการะคือหลักเสาหลักเมือง
ที่ บอนเสาเพิ่นกระโดดลงไปบอนเสาหันหลักเสาที่ทองทองต่ำลงไป
ครับ อ่าอ่า
อันอยู่ใน ตู้แก้วเนี่ยมันรูปจำลองท่าน
ครับ
เขามีเงินแล้วเขามา เฮ็ด
ครับ
จำลอง
ครับ
อันนี้ เพิ่นลงดำนาวะ
ครับ
อันนี้200อันนี้400ลูกบูชาเงินจำนวนนี้ทำบุญนี้
อ๋อ ครับทำบุญเงินทำบุญเนาะ
น้ำไฟ
อืม
ลูกเอาไปลูกผู้เองมีหยังลูกบอกกับเพิ่น
อ๋อ
มี
ที่บ้าน
เงินไทยไหมล่ะ
อืม
เงินลาวก็ได้เงินไทยก็ได้ลูก
เงินเราเท่าไหร่นะอันนี้
งั้นเรา
150,000
ฉัน
อันนี้150,000ใช่ไหม
อันนี้แสนกีบบ่มีเบิดละกับ
ทั้งหมดสังเกต
500 เบิดละลูก
แสนกีบอ๋อ
อ๋อ
เอาอันนี้เอา100,000ระยะ
100,000 100,000เป็นเงินไทยกี่บาทนะ
200
200ก็ไม่แพงมีว่าแบงค์ร้อย200
บ่แพงลูกเงินทำบุญเอง
ใช่ทำบุญ
ลูกก็บ่เอานะว่าอันนี้บ่มีอันนี้3-4องค์
อ๋อ
เก้าอย่าง
นวะเท่าไหร่นะ
เก้าอย่าง400
นี่400ก็เงินก็ทำบุญเหมือนเดิมแหละ
อันไหนลูกนี่บอก
นั่นนะ
อันนี้บอก200
200ก็ได้
มาแม่มือมา
อ่ะ ครับผม
สาธุสาธุท่านแม่หกเจ้าตาทิพย์แม่รักเมืองแม่สีเมืองมือนี้มือสันวันดีเวลาดียามดีลูกสาวลูกชายแม่มาแต่ประเทศไทยลาวไทยพี่น้องเดียวกันได้มาร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟเป็นปัจจุปัจจัยแสนกีบโมทนาไปแล้วไรมาไหลก่อนเก่ากินยาบกยกยาแห่งไปใต้ก็ดีไปเหนือก็ดีเหตุธุรกิจการงานค้าขายก็ดีขอให้เงินคำกำแก้วไหลมาเทมาคือน้ำคือในยาบกเป็นหาดยาขาดเป็นว่าง ขอให้ลูกมีสุขมีใจมีเงินมีคำมีความสุขความเจริญบ่เจ็บบ่จนเฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ปังปัง
ฟัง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 สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธ
ุ
<laughs>
ลูกชายคือการเฮ็ดหยังทำหยังก็ขึ้นยงยงอย่าลงจากหยาดขึ้นตาตาดอย่าขาดจากยาม ขอให้ลูกมีสุขมีใจมีสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุครับโชคดีโชคดี
โชคดี ไปตีของ3 บาทลูก นั่น
นี่ใช่ไหม
นี่
โปงโปงโปง
ตีข้อง
ดีก่อน
ก็
อันนั้นโป่งบ่ได้ตีตีข้องนี่ลูก
โปง
อืม
โปงเอานี่ตีใช่ไหม
เออ
เอา
จับสองมือเออมือ
สามป่ะ
บรรเลงเลย
เดียวได้เอาใส่กระเป๋าแม่กับแม่นะลูกเอาใส่กระเป๋าตังค์มานา
บรรเลงครับ ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าก่อน
เออไอ้พันใส่
เอาตี
เออเอาตีตีบันนี้ตีของ
ตีคล้องเอาโชคเอาชัย
แมน
เพื่อจะได้รางวัลที่หนึ่งเนาะจะได้มาทำบุญใหม่ใช่
แมน
<laughs> เอาหนึ่ง สอง สามอ้าว
สาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุมีโชคมีชัย
ุ เออ เอาทหารจะไปตี
<laughs> มา
อ่ะใส่กระเป๋าสมุด
อ้าว มี ทำบุญเอามีโชคมีชัยต่อใส่ตู้ตรงไหนก็ได้โจทย์
นะ ไหน
แม่ลูกตัว
อ๋อนี่
เอ้า
นี่ไงนี่ <laughs> ถือโอกาสมาแล้วอ่ะ
ฮะ ฮะ
ถือโอกาสมาแล้วมาทำบุญเนี่ย
แมนแมนแมนมีโอกาสมาแล้วต้องทำบุญเสริมดวงไว้
ทุบ นั่นแหละ
ขอเอาโชคเอาชัย
ลูก ให้มีโชคมีชัยมีสุขภาพแข็งแรง ปังปังปัง มาจากเทือแล้วมาเที่ยวลาว
เพิ่งมาเมื่อวานครับผม
โอ้ยเพิ่งมา
ครับ
ดีดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วมา3 วันครับผม
ลูกมีหยังลูกปรึกษากับเจ้าแม่
ครับ
เอาเมื่อหัน
ครับผม
เฮ็ดหยังทำหยังสิของแก้ว
ครับผม
ลูกสิได้มาลาวไวๆนี่ไหน
ครับผม
เอ้ ยโชคดีโชคดี
<laughs> ครับผมขอบคุณครับผม
โดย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 
เดินชมต่อฮะวัดศรีเมืองครับผม วัดศรีเมืองก็คือวัดหลักเมืองของสปป.ลาวนะครับผม นะฮะ ชมบรรยากาศ
เนี่ย
ฮะ
โอ้ถ่ายรูปกันหมดเอง
วัดศรีเมือง บรรยากาศวัดศรีเมืองครับผม ไม่ยืนถ่าย
เอาพวกแกถ่ายให้เลยเนี่ย สองเครื่องเลย
บรรยากาศวัดศรีเมืองครับผม วิดีโอหรือถ่ายรูป ถ่ายรูปเหรอ
มาไอ้วิดีโอมาก่อน
ได้ได้ได้ อ้าว อ้าว เว้ยไม่ได้ไม่ตรง <laughs>
มาฉันก่อนทำงานไทย
บรรยากาศวัดศรีเมืองครับผมที่สปป.ลาวครับ
มาหามาเข้ามาดิ
ตอนกลาง
เดี๋ยวหามา
ฮะ
<laughs> มาวะ ไหนไม่เห็นป้ายเลย
ได้ บรรยากาศ สวยมาก ครับ
โอ้ย
ชมบรรยากาศ
เนาะ แกลูกไปแล้วอ่ะ <laughs> โอเค
วัดศรีเมืองครับผม
โน่ แกลูกไปทำไมล่ะ
ชมบรรยากาศวัดศรีเมืองครับผมไปชมด้านข้าง ไปชมครับผมเดินชมครับผมบรรยากาศของวัดศรีเมืองครับผม อ๋อ ในด้านข้างนะฮะ ทำบุญตรงนี้จะ ด้านข้างของวัดศรีเมืองครับ มีที่สักการะเยอะแยะเลยครับผม เข้าไปในนี้ป่ะ
เนี่ยหลวงพ่อ นั่งตรงนี้ สังฆทานอยู่ตรงนั้น
ฮะ
หลวงพ่อนั่งสังฆทานอยู่ตรงนั้น
นี่อะไร ใครวะ
ไม่มีเรื่อง
อะไร
ไม่มีอะไร อ๋อเขานั่งตรงนี้ไง
ทำบุญทำบุญ
เขาอยู่ตรงนี้ไหมที่มา
ชมบรรยากาศของวัดศรีเมืองของวันนี้ครับนู่นตรงนู้นก็มี นู่นตรงนู้นเขาก็ไหว้
วัด
ฮะ สังฆทานก็มี
สังฆทานอยู่ตรงนี้ นี่ไม่ได้เข้าเลย
ไปเข้าไปไหว้ ไหว้ เจ้าแม่ เป็นศรีเมืองครับผม ชมบรรยากาศ ข้างในวัดครับผม วัดเจ้าแม่ศรีเมืองครับ บรรยากาศ มีลมเป่าเย็น
เขามาไปไหน
ฮะ
เขาเชื่อ
เขามาเจิมรถมั้ง
เจิมรถ
ไปยัง อ่ะ บรรยากาศของวัดสีเมืองครับผม จบครับผมวัดสีเมืองของวันนี้ เนี่ยดูมุมกว้างๆมุมสูง นี่มันจะเป็นกุฏิพระครับผม ของวัดศรีเมืองนะฮะ ห้องน้ำแต่ห้องน้ำมีหลายที่นะ นี่ก็มีนู่นก็มี หลายที่เลย วัดศรีเมือง ไป ป้ายบรรยากาศศรีเมืองนะฮะ วัดศรีเมืองครับผม วันนี้ก็จบแล้วครับผม